เอ้าอะไรเนี่ย map ยังไม่โหลดเลยเฮียเน็ตช้าอะโหล พวกมึงมี jetpack ด้วยฟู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  อะไรคิดว่าแค่นี้กูกลัวอะไรควาย พ่อมึงมุมมองแบบนี้ให้แม่มึงเล่นไม่เล่นนะไอ้เหี้ย หนักกว่าคำพงอีก เฮ้ยนี่ไงเฮ้ยฉลาดหน่อยไอ้เหี้ย ฉลาดแบบพี่นี่อยู่ยาวไอ้สัตว์ โอ้ โอ้ my god Oh my god
VINSER CH ช่วยอ้อมคุยผมดู
ตะกะเกระตะกะเกระ ตะกะเกระตะกะเกถ้าวิ่งกูอย่างตุ๊ดเลยว่ะพวกมึงดูดิ อ้ายช่วยด้วย กูมีอะไรบ้างเนี่ยพวกมึง สี่ สองสามสองหนึ่ง holdings เฮ้ยพวกมึงเน็ตกูช้าชิบหายเลยว่ะพวกมึงเน็ตกูแบบช้ามากอะ อุ้ยเฮ้ยเปิดได้โอเค ทำอะไรได้บ้างอะ ทำอะไรได้บ้างคือแบบเน็ตช้าเกินอ่ะเอ้ยพี่คนนี้เขาเอาไม้มายังไงวะอยู่อยู่ด้วยกันอยู่กับเฮียแกแม่งนะ อย่าบอกมันเออบีบแต่หาพ่อ เอ้ย กินได้เหรอเฮ้ยเย็ดเคเอ้ย map map เจ๋ง map เจ๋งชอบชอบชอบ อุ้ยอะไรวะครูเบนดี้ครูบาวดี้เหรอ เอ้ยโรโรวันพอชูไปแล้วเฮียไม่อยู่ละ ยาวเลยผมเลย ถึงเจอกูเย็ดไม่ไอ้นี่ไงนี่ไงพวกมึงดูดูดูไอ้ค้อนค้อนค้อน hammer ทำอะไรได้อะ โอ้โอ้สร้างบ้านเอ้ยเชี่ย เอ้า ประตูไม่เปิดอุ้ยโอ้เน็ตช้า The sun is setting คืออะไร วิทุกคนอาหารข้าวเชี่ย มาแล้ววะ กูจะไปใช้ชีวิตบนไอ้นี่ดีกว่ากูว่ากูขึ้นไปบนบ้านดีกว่านะ ฮึบ เนี่ยฉลาดปะ โอ้ฉลาดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วพวกมึง
Five minutes later.
เฮ้ยนี่ไงเฮ้ยฉลาดหน่อยเฮีย ฉลาดแบบพี่นี่อยู่ยาวไอสัตว์อยู่โยงคงกระพันนี่มาแล้ว โอ้มันโยงขึ้นไปบนบ้านได้ไม่ได้ว่ะทำไมอ่ะ เออมันทำไม่ได้นี่ว่ะ เอ้า อุ้ยไม่กูเผื่อทิ้งคอนพวกมึง ชิบหายแล้วไง อู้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 โอ้ โอ้ my god Oh my god อ้าว อ้ เออโอ้โอ้เฮียเลยอ่า ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยมาดิเฮีย มาดิวะ มาดิเย็ดแม่ สัตว์เจอกู เฮียมาเลยกูจะล้างบางพวกเอง ออกไป ตียังไงนะตียังไงนะ ตียังไง เฮ้ยไม่ใช่ทิ้งไม่ใช่ทิ้ง เอ้ยติดติดโอ้ยแม่มึงเอ้ย โอเคเดี๋ยวผมคิดว่าจะไปตามหาของกันเพราะเพราะว่าเห็นว่าแมปนี้มันมีปืนใช่ไหมเราลองไปแวะดูดีกว่า เพราะผมเป็นคนที่ดวงดีนะครับหาอะไรก็เจอครับเฮ้ย อืมออกไป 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 อืม ออกไป ออกไป ตายไปเย็ดแม่อันนี้แหละเฮ้ยตะเกียงเดี๋ยวกินข้าวออกก่อน ปึ๊บอันนี้คืออะไรตัง lantern นะครับผมเอาตะเกียงมาก่อนโอ้โหไฟแบบ กระสุน อ๋อเอาเอาได้เอาได้เอาได้ อ่ะเอามาเอากระสุนมาก่อน เจอตอไหมมีตอในบ้านไหมเย็ดแม่เอ้ยกูเจอเจ้าบ้าน เจอเจ้าบ้านเจอเจ้าบ้าน เจอเจ้าบ้านเจอเจ้าบ้านเจอเจ้าบ้านเย็ดแม่ เอาไหมอ่ะเฮียเอาไหมอ่ะเอาไหมอ่ะเย็ดแม่มา เชี่ยกูไปอยู่ที่ไหนเดี๋ยววะพวกมึง อยู่ที่ไหนดีอยู่ไหนดีอยู่อยู่เดี๋ยวขออยู่สักที่แล้วกัน พี่ก่อน โอเค พอให้ทิวไม่ต้องเทือก เอ้า เย็ดแม่เฮียนี่แอบเฮียนี่แอบ เฮียนี่แอบไอสัตว์ ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนหน้าพวกหน้าหีมันเยอะไอสัตว์ แอบเนียนแล้วมึงไอเหี้ย แตกพี่ไม่ได้หรอกไอสัตว์แม่งกูขวัญแข็งจะคำพงนะโทษที อ๋ออ๋อตะเกียงแม่งทิ้งแล้วมันไอ้นั่นเลย เอ๊ะโอ้ โอ้มันวางได้ว่ะเออดีดีฉลาด Get uh attacking อุ้ย อะไรมึงแข่งกับกูไหมล่ะแข่งกับกูไหมล่ะ มึงแข่งพางกับกูไหมล่ะ มาเด มาเด ถ้าอุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่พี่ผมขอโทษพี่พี่ เอาเมื่อไหร่เฮียเอาเมื่อไหร่เฮีย เอาเมื่อไหร่เฮีย มาดิ มาดิ มาดิเฮีย มาดิเฮียแอนิเมชันตีไม่มี มาดิเฮีย มาดิเฮีย มาดิวะเย็นแม่มาดิวะเย็นแม่ คิวเฟียวไอสัตว์คิวเฟียวไอสัตว์มาดิเย็นแม่ เย็ดแม่เหมือนหล่อมาดิไอ้เหี้ยไอ้นั่นนอเจอได้งัดได้เว้ยมาดิ มาดิวะ มาดิวะไอ้สัตว์ มาดิวะไอ้สัตว์ เก็บจูเข้าบ้านเอาเหี้ยกูติดบั๊กไอ้สัตว์มาเจอได้ มันบอกว่าให้ไปบ้านบ้านไม้เก่าเว้ย แล้วมันเป็นอะไรหรือเปล่าวะ เดี๋ยวผมจะลองตามหาเขาดูนะ เผื่อเขาจะเป็นอ่ะ ช่างแม่งปล่อยก้อนเนื้อบินได้ไหม เกมนี้นะถ้าเกิดว่าทำระบบมาดีๆนะผมคิดว่าเกมแม่งน่าจะเจ๋งแล้วแหละเฮ้ย อะไรจะแขนกัวแขนกัวเฮียแขนกัวมาดิมาดิมาดิเฮียมาดิ แขนกัวเย็ดแม่มาดิลงมาดิไอสัตว์มาดิ เย็ดแม่ เย็ดแม่โอ้ยซ้ำไม่ได้ซ้ำไม่ทันว่ะโอ้เสียใจ เฮ้ยนี่ไงผู้รอดชีวิตเอ้ยกูเจอคนแล้ว เขาเป็นอะไรวะเฮียทำไมเขาจะตายแล้ววะ เฮ้ยกูฆ่าคนได้ไหมกูอยากเป็นคนเลวว่ะ มาละพวกมึงกูจะขึ้นไปชั้นสองเลย มาละอาณาจักรวินวินแลนด์เย็ดแม่มา
Two thousand years later.
เฮ้ยนี่เรียกว่าบ้านได้เหรอวะ เฮ้ยใครเป็นไรอ่ะ ไอ้เหี้ยใครเป็นไรวะ กูแบบช่วยเหลือไอ้น้อง เย็ดแม่อุ้ยอุ้ยกัดกูไอ้เหี้ยแม่งกัดกูไอ้สัตว์ กัดหัวกัดหัว กัดกัวไอ้สัตว์กัดกัว กัดกัวไอ้เหี้ยลูกชิ้นโอเด้ง ไม่แค่ลูกชิ้นนี้มากัดกู เลเซโนไอ้นั่นคือมินี โอ้โหตัวละครกูแม่งภาพแบบหีหมามาก Row Right Beautiful Star เฮ้ยเอ้ยมัน <coughs> มันมองไม่เห็นบัตรมองยาก ยากุซ่าเหรอมึงอะ ยากุซ่าเหรอ ยากุซ่าเหรอยากุซ่าเหรอฮะฮะ ยากุซ่าเหรอ ยากุซ่ายากุซ่าอุ้ย มันจับไม่ได้ไอ้เหี้ย มันหนักโอ้ยเหี้ยมันมันแดนไม่ได้เออ บ้าเปล่า มึงไม่ให้กูแดนผีบ้าแล้วมึง หนักแล้วนะมึง เสียเส้น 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 ไอสัตว์ โอ้ย มันไม่เท่พี่ ท่าปัญญาอ่อน มีคนเดียวหรือไง ฮะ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  มึงมีคนเดียวเหรอ อืมออกแมปชุดหายมึงอะ ฮะ อุ้ย กูหลบไม่ได้นะ กูพูดจริงแม่ง perfect dash โคตรยากเลยโทรศัพท์ เออโอ้โห อติกู เฮบูกิบูกิบัมบัม let's go บากิบากิบูบูอือไอ้เหี้ย หูวะ เฮ้ยูมาไม่ไม่มาไม่บาร์บี้ เนาะ อะไรของเมือง เสียเส้น ฮะกูหลบได้ควายตึงตือดึงตือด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 ึงดือดือดึงตือดือดึงดือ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 ดึงดือดึงมึงดูเลือดกูมึงดูเลือดกู <laughs> มึงดูเลือดกูไอ้เหี้ยสไตล์แม่งเวอร์โคตรเหี้ยเลยเฮ้ย อ้าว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  อันนี้เขาเรียกต่อยเลือดนะทุกคน แหมเลือดกูเต็มแล้วเห็นไหม อ๋อเน็ตช้าเน็ตช้าเฮ้ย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  โอ้ยน้อเน็ต ไอ้พวกนี้มันต้องจับได้จับให้หนักนะ ถ้าเล่นหนีแบบเนี้ยเราต้องจับมันให้ได้นะจับไม่ได้เล่นยาก ใช่ไหมเราต้องรอมันต่อยพลาดไว้ถ้าเล่นแบบเนี้ย รอมันต่อยพลาด เขียวอ่าโดนอื้อหือไอ้เหี้ย อื้อเย็ดแม่หัวใจหยุดเต้น ก็มันบ่ทันเศร้าฮักไอ้เหี้ย อื้อหือ อ้าวไอ้ควายอื้อ ออกเกม <laughs> เฮ้บูกิบูกิบัมบัมอ้าวเฮ้ยกูเต้นอยู่ไอ้สัตว์ มันจะพุ่งเข้ามาเลย เฮ้ย อันนี้สไตล์ควยเลยเนี่ย โหสไตล์แล้วว่าไม่เคยเห็น เฮ้ยสไตล์อะไรเนี่ยมันมันดู มันดูเดินแบบยิกยิกยิกอ๋อ สไตล์เฮียนั่น สไตล์ชาร์จ มันดูหน่วงๆนะเน็ตมันอะมันดูแปลกๆนะเว้ยเน็ตมันอะมันเน็ตช้าหรือกูเน็ตช้าวะ ping ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะกูว่า ping แม่งแบบธรรมดาธรรมดาแต่ว่ามันมันดูแปลกๆเว้ย เอาเฮ้ยแม่ง ping อะไรของมึงเนี่ย อืมอืม โอ้ย โดนชนโดนชน ใจเย็นน้อง กูสแปม เอ็ม หนึ่ง <laughs> เจอกูดักทางไอ้ควาย อืมเจ็บไปดิมึง ขออีกรอบไหม เฮือ โอ้มึงเป็นอะไรกับท่าอันทีวะกูกูเริ่มไม่อยากใช้แล้วนะเว้ย พ่อรักเงอะงะแม่รักกองแงง ถอยก่อนครับรี stamina รอเขาเข้ามานี่ เอาเฮ้ย กูต่อยมึงก่อนนะ เอ้ยมันกดไม่ติดผีบ้าเลยโทรศัพท์ เสียเส้นแล้วนะโทรศัพท์กูเนี่ยเสียเส้นเสียสติแล้วนะ โดนโดนโดน กูเนี่ยโดนเรียบร้อยเฮียหน่วงหน่วงไปไหนวะ เอาเอาท่ามโหรากามาจากไหน เอาเฮ้ยอะไรวะ กูไม่ได้ซื้อ โอ้ยมโหรากามาแล้ว โอ้ยมโหรากา มโหรากา มโหรากา เคยเห็นไหมมโหรากาเต้นท่าฮาคาเรีย Let's go gaming อ่า เซิร์ฟมันเป็นอะไรแล้วมันเนี่ย เออแล้วเออเออทุกวันทุกวัน เนี่ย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  จะบอกว่า lag ก็ lag ไม่ได้นะ เอาเนี่ยกูต่อยก็ไม่ได้เนี่ยกูกดต่อยตั้งนานแล้วนะเซิร์ฟแม่งเอออะไร untitled อืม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  โอ้ยต่อยไม่โดน ไอ้อะไรเนี่ยกูใช้ไม่เป็นเว้ยถ้าไม่เล่นในคอมกูเล่นไม่เป็น อืมโอ้โดน ulti เอื้อ เอาละจ้า โอ้ย อ้าว รีเลือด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 โกงโกงโกง เราไม่ได้หนีครับเราเขาเรียกเทคนิคนะครับ ใจร้อนแพ้นะเกมเนี้ยใจร้อนแพ้นะกูไปก่อนกูไม่ได้กลัวนะ เขาเรียกใจร้อนแพ้เกมเนี้ยอ้าว อ้าว เออ เออเอออันเนี้ยเอาอะไรเนี่ยเซิร์ฟวาร์ปอะไรกูมึงเนี่ย เฮ้ย อืมอืมอืม อืม โอ้เออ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  เออ อ้าวถอยถอยถอยอือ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  อือเฮ้ย เออ เออ อ้าวใจเย็นน้องใจเย็น อ้าโมโหลากากูเฮือ เดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกู มาใหม่ดิ Skibidi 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 อ้าว Skibidi Skibidi โอ้ Untitled Boxing มึงอัปเดตทำควยเลยอัปเดตแล้วเออ เฮ้ยกีตาร์ออกเอาเอาไอ้เฮียดวงนี้ เออ ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจไปละไอ้เฮีย